ดูดวงชาวราศีเมษ นางฟ้าร้องโห เขาไปทำอะไรคุณ นางฟ้าอีกคนแล้วที่ร้องโห อะไรจะขนาดนั้น คุณไปทำอะไรเขา นะครับ ครับชาวราศีเมษเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโดนกลั่นแกล้งนะครับผมแต่ดวงชะตาชาวราศีเมษเป็นยังไงครับ ตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาสู่ชาวราศีเมษเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่โดนกลั่นแกล้ง ใครบางคนนะครับผมกว่าจะนะครับผมชาวราศีเมษจะได้ดี ก็โดนจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตายังตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะครับผมดวงชะตาจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค พระราชาส่งมอบถ้วยทองแปลว่าท่านจะได้รับถ้วยทองตลอดชีวิต ได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งเอมโร นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น ปัญหาต่างๆปัญหายาจกนะผมที่เขาเรียกว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมันเข้ามาน้อยท่านควรที่จะต้องค่อยๆริเริ่มประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งทางด้านเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ผมไปทำอะไรให้คุณ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า นะผมชาวราศีเมษอดทนมานานกับปัญหาต่างๆ แต่ว่าโดนมีดดาบปักเต็มหลัง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวให้ท่านอดทนอดกลั้นเต็มเต็มเขาเรียกว่าเต็มเหนียว นะผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วนะผมไม่เคยกลัวใคร แต่ว่ามันโดนมีดปักลงมาก็ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย มันถึงเวลาแล้วพระราชาแห่งดาบบ่งบอกถึงความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ เพราะนั้นการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย แล้วผมเหรียญทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งสามเหรียญตกตำแหน่งบุญก็แปลว่ามีบุญมาก จนคนอื่นหมั่นไส้ เพราะฉะนั้น นะผมอย่าทำให้คนอื่นหมั่นไส้นะผมทำให้ตัวเองนะผม นะครับอยู่แบบปกติไม่ต้องไปเด่นกว่าใครทั้งนั้นนะครับการอยู่ดังโดดเด่นโลกนี้มันโหดร้าย เพราะฉะนั้นเกินหน้าเกินตาใครมันไม่ดีหรอก นะผมดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าประหยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้าเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองยังได้มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กนะครับหรือว่าเพื่อนเก่าจากอดีตชาติ เทวดานางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้ายังร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงต้องมาทำกับเขาขนาดนี้ ชาวราศีเมษไปทำอะไรให้คุณ นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งต้องสู้นะครับผมแต่ใช้สติปัญญาเข้าสู้นะครับครับหมอซันขอมอบเพลงนี้ให้แก่ท่านให้เป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับชาวราศีเมษ อย่าท้อนับสู้เต็มกำลัง
ราศีเมษนางฟ้าร้องโห เข้าไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใหญ่ใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ราศีเมษนางฟ้าร้องโห เข้าไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใหญ่ใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ราศีเมษ นางฟ้าร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขาเขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตาขอให้ฟ้ามีตาขอให้ฟ้ามีตาเขาโดนล้นมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ราศีเมษ นางฟ้าร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขาเขาโดนมาหนักจริงๆ ฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตาขอให้ฟ้ามีตาขอให้ฟ้ามีตาเขาโดนนนมาหนักจริงๆ ฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ขอให้ฟ้ามีตา
ท้ายคลิปเรามารับฟังดูดวงของชาวราศีเมษต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทาย และโอกาสสำหรับชาวราศีเมษ คุณจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านของชีวิตแต่ด้วยความมุ่งมั่น และความกล้าหาญที่เป็นคุณลักษณะเด่นของคุณ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และคว้าโอกาสที่เข้ามาได้ ด้านการงาน ในด้านการงานเดือนนี้จะมีความท้าทายและโอกาสควบคู่กันไปในช่วงต้นเดือนคุณอาจเผชิญกับความกดดันและงานที่เร่งรีบอาจมีคู่แข่งหรือผู้ร่วมงานที่พยายามสร้างปัญหาให้คุณแต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างดี ในช่วงกลางเดือนโอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสแสดงความสามารถต่อหน้าผู้บริหารนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงศักยภาพของคุณอย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน เช่นการปรับโครงสร้างองค์กร หรือการเปลี่ยนนโยบายคุณจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ แต่ด้วยความยืดหยุ่นของคุณคุณจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นผู้นำ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะมีทั้งรายรับ และรายจ่ายเพิ่มขึ้นคุณอาจได้รับโบนัส หรือรายได้พิเศษ จากงานเสริมแต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ช่วงต้นเดือนควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ๆ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงิน ระยะยาวคุณอาจพิจารณาการเริ่มต้นการออมหรือการลงทุน เพื่ออนาคต การปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน อาจเป็นประโยชน์ในการวางแผนการเงินที่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ผ่านงานเสริมหรือโครงการพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น แต่ต้องระวังไม่ให้กระทบกับงานประจำของคุณ ยอดค้าขายสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งความท้าทาย และโอกาสในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้แต่ไม่ต้องกังวล เพราะสถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงกลางเดือน การใช้กลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการรักษามาตรฐานการบริการ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเจาะตลาดใหม่ คุณอาจพบโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าของคุณ การใช้เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์ในการโปรโมทธุรกิจจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในเดือนนี้ควรพิจารณาการลงทุนในการทำการตลาดดิจิทัลเพื่อเพิ่มการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท้าทายแต่ให้โอกาสมากมายสำหรับชาวราศีเมษความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการศึกษาหรือธุรกิจคุณมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าไปอีกขั้นเพียงแค่เชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ย่อท้อต่อความท้าทายที่เข้ามา ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะได้เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันในการจัดการชีวิตประจำวันหรือการวางแผนอนาคตแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารและแก้ปัญหาร่วมกันการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจ และรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาราบรื่น และหวานชื่นอีกครั้งคุณอาจได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น เช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบด้วยกันนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันและเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณก้าวไปอีกขั้นอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังเช่นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้านหรือการมีบุตรสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจเริ่มครอบครัวหรือขยายครอบครัว คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้เน้นการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ อย่าเก็บความรู้สึกหรือปัญหาไว้คนเดียวการแบ่งปันความคิดและความรู้สึกจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณเข้าใจกันมากขึ้นนอกจากนี้อย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ตาม ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายนี่เป็นช่วงที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ โดยไม่คาดคิด ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจรู้สึกสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณอาจกำลังลังเลว่าควรจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ หรือไม่ให้ใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์อย่างแท้จริง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดฝันความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มต้นอย่างช้าๆแต่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดี คำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้เปิดใจกับโอกาสใหม่ๆแต่ก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัดการเป็นตัวของตัวเอง และมีความจริงใจจะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามา นอกจากนี้อย่าลืมให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักการมีชีวิตที่สมบูรณ์ และมีความสุขด้วยตัวเองจะทำให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่ดีเมื่อถึงเวลา สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมษ สำหรับคนมีคู่เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และเรียนรู้ร่วมกันการเผชิญความท้าทายและผ่านพ้นไปด้วยกันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับตัวเอง และคนที่คุณรักจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขในความรัก